พระสูตรนี้ก็เป็นอีก สูตรหนึ่งที่จะ เน้นย้ำให้ ผู้ ที่ได้ศึกษาคำพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็อย่ามีความเห็นแย้งกับพระศาสดาที่พระองค์ ตรัสไว้ว่าเนี่ย ถ้า กายยังไม่หลีกออกจากวัตถุกามเนี่ย ใจก็ยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกามเนี่ย จะมีปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่น ยิ่งกว่าไม่ได้นั่นน่ะ ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย ก็คือ ถ้าเรายัง เกี่ยวข้องด้วยเรือนเนี่ย ก็คือยังอยู่ท่ามกลาง กามคุณห้านะรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสที่น่าพอใจอยู่เนี่ย การที่จะมีความเพียรเนี่ย จนได้ถึงตัวทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดีเนี่ย ย่อม ไม่มีปัญญารู้เห็น ธรรมของพระศาสดาตามความเป็นจริงได้นั่นเอง เบื้องต้นก็ถ้าเรา เชื่อและศรัทธาพระองค์เนี่ย ก็ต้องให้เรามายอมรับ ความจริงในข้อนี้ก่อนถึงแม้เราจะ ยังหลีกออกจากกามไม่ได้เนี่ย ยังมารักษาอุโบสถ ไม่ได้เนี่ย ก็ ถ้าเรายอมรับความจริงได้เนี่ยการริเริ่มกระทำความเพียรก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีความเห็นว่าการอยู่กับเจ้าเรือนยังอยู่ท่ามกลางกามคุณห้าก็สามารถประพฤติ ทำได้ ก็ แสดงว่าเรามีความเห็น ไม่ตรงกับพระศาสดานั่นเอง ซึ่งในพระสูตรนี้ก็จะตรัสไว้ชัดเจนในเรื่องของโพธิราชกุมารสูตร อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบสาม ข้อที่สี่ร้อยแปดสิบหก อุปมาสามข้อดูก่อนราชกุมาร ครั้งนั้นอุปมาสามข้อน่าอัศจรรย์ยิ่งนักไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนก่อนมาปรากฏแก่อาตมาภาพหนึ่งเปรียบเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยางตั้งอยู่ในน้ำ ถ้าบุรุษพึงมาด้วยหวังว่าเราจะถือไม้นั้น มาสีให้ไฟเกิดจักทำให้ไฟปรากฏดังนี้ดูก่อนราชกุมารพระองค์จะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉนบุรุษนั้น เอาไม้สดชุ่มด้วยยางทั้งตั้งอยู่ในน้ำมาสีไฟให้เกิดขึ้นพึงทำให้ไฟปรากฏได้หรือไม่โพธิราชกุมารทูลว่าข้อนี้หาไม่ได้เลยพระเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะไม้ยังสดชุ่มด้วยยาง ทั้งยังตั้งอยู่ในน้ำบรรลุนั้นก็พึงเหน็ดเหนื่อยลำบากกายเปล่า ดูก่อนราชกุมาร ข้อนี้ฉันใด สมณะหรือพราหมณ์เราใดเราหนึ่งก็ฉันนั้น กายยังไม่หลีกออกจากกาม ใจก็ยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกาม ยังเสน่หาในกามยังหลงอยู่ในกาม ยังกระหายในกามยังมีความเล่าร้อนเพราะกาม ยังละไม่ได้ด้วยดี ยังให้สงบระงับไม่ได้ด้วยดีในภายใน ท่านสมณพราหมณ์เหล่านั้น ถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้า เผ็ดร้อนอันเกิดจากการทำความเพียรก็ดี หรือจะไม่ได้เสวยทุกขเวทนากล้าแข็งเผ็ดร้อน อันเกิดเพราะการทำความเพียรก็ดี ก็ไม่ควรเพื่อจะรู้เพื่อจะเห็นเพื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าได้ ดูก่อนราชกุมารอุปมาข้อที่หนึ่งนี้แล น่าอัศจรรย์ ยิ่งนัก เราไม่เคยได้ฟังมาแต่กาลก่อนได้มาปรากฏแก่เราแล้ว เรื่องของอุปมาเนี้ยพระองค์เห็นว่าถ้าเรายังอยู่ท่ามกลางกามเนี่ย ยังเสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจเนี่ย ถึงจะทำความเพียรมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก มาอ่านพระสูตรหรือสนทนาธรรมกันสักเพียงเท่าใดเนี่ย ก็ไม่อาจจะรู้ไม่อยากจะเห็นเพื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ ตามความเป็นจริงได้นั่นเองถ้าเรายังอยู่ท่ามกลางกาม ใจยังลังคนอยู่ด้วยกิเลสกามเนี่ยอันนองความพอใจความเยื่อใยความเมาหมก ความกระหายความเล่าเล่าร้อนอยู่เนี่ยอันนี้คือถ้าเราเชื่อ หรือศรัทธาพระองค์เนี่ยเราจะต้องหลีกออกจากกาม มา ยินดีในเนกขัมมะ เนี่ยคือความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะสุขนั่นเอง ดูก่อนราชกุมารอุปมาข้อที่สอง อันน่าอัศจรรย์ยิ่งนักไม่เคยได้ฟังมาในกาลก่อน มาปรากฏแก่อาตมาภาพเหมือนไม้สดชุ่มด้วยยางตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำ ถ้าบุรุษพึงมาด้วยหวังว่าจะเอาไม้นั้นสีให้เกิดไฟจักทำไฟให้ปรากฏ ดูก่อนราชกุมารพระองค์จะเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเอาไม้สดชุ่มด้วยยางตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำพึงจะทำให้ไฟปรากฏได้หรือไม่ ข้อนั้นไม่ได้เลยพระเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะว่าไม้นั้นยังสดชุ่มด้วยยางแม้ตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำบุรุษนั้นจักพึงเหน็ดเหนื่อยเปล่านะถึงเขาจะสี่อยู่ตลอดกาลเพียงใดก็จะเหน็ดเหนื่อยเปล่าอยู่เพียงนั้น ดูก่อนราชกุมารข้อนี้ฉันใด สมณะหรือพราหมณ์เราใดเหล่าหนึ่ง กายหลีกออกจากกามแล้วแต่ใจยังละคนอยู่ด้วย กิเลสกาม ยังเสน่หาในกามยังหลงอยู่ในกาม ยังมีความกระหายในกามยังมีความเล่าร้อนเพราะกาม ยังละไม่ได้ด้วยดีในกามเนี่ย ยังสงบระงับไม่ได้เนี่ยด้วยดีในภายในเนี่ย สมณะหรือพราหมณ์นั้นเนี่ยถึงจะได้เสวยทุกขเวทนา ที่กล้าแข็งเผ็ดร้อนเนี่ยเพราะการทำความเพียรก็ดีเนี่ย ถึงจะไม่ได้เสวย ทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเพราะการทำความเพียรก็ดีเนี่ยก็ไม่ควรเพื่อจะรู้เพื่อจะเห็น เพื่อปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ธรรมอันยิ่งกว่าได้นั่นเองเห็นไหม ถึงแม้กายหลีกออกจากวัตถุกามแล้วออกมาวิเวกแล้ว ออกจากเย่าเรือนมา ในบางครั้งบางคราวเนี่ยในเพศของฆราวาสมาถืออุโบสถ แต่ใจยังละคนอยู่ด้วยกิเลสกามเนี่ยพระองค์ก็บอกแล้วว่าเนี่ย ไม่ใช่ฐานะเลยที่จะมีปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นเพราะนั้น จะต้องหลีกออกจากสุขในกามสุขมายินดีในเนกขมสุขให้ได้ก่อนในเบื้องต้นคือสุขในการหลีกออกจากกามนั่นเอง เนี่ยพระองค์จึงบอกว่าเนี่ยเป็นธรรมน่าอัศจรรย์ที่พระองค์ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ดูก่อนราชกุมารอุปมาข้อที่สามน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ไม่เคยได้ฟังมาในกาลก่อนมาปรากฏแก่ธรรมภาพ เปรียบเหมือนไม้แห้งเกาะ ทั้งตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำ ถ้าบุรุษมาพึงหวังว่าเราจะเอาไม้นั้นมาสีให้ไฟเกิด จะทำให้ไฟปรากฏดังนี้ ดูก่อนราชกุมารพระองค์จะเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน ดูก่อนราชกุมารบุรุษนั้นเอาไม้แห้งเกาะทั้งตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำมาสีไฟพึงทำให้ปรากฏไฟได้หรือไม่พระราชกุมารก็กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าได้โดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะไม้นั้นเป็นไม้แห้งเกราะ ทั้งตั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำด้วย ดูก่อนราชกุมารข้อนี้ฉันใดสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้นแล มีกายหลีกออกจากวัตถุกามแล้ว ไม่มีความพอใจในกามไม่เสน่หาในกามไม่หลงในกาม ไม่กระหายในกามไม่เล่าร้อนเพราะกาม ละได้ด้วยดีให้สงบระงับด้วยดีในภายใน ท่านสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นถึงจะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อน เพราะการทำความเพียรก็ดี ถึงจะไม่ได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าแข็งเผ็ดร้อนเพราะการทำความเพียรก็ดีเนี่ยก็ควรเพื่อเกิดปัญญา รู้เพื่อเห็น เพื่อเกิดปัญญาเครื่องตรัสรู้อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าได้เห็นไหม ก็คือเมื่อกายหลีกออกจากวัตถุกามแล้วเนี่ย ใจก็ไม่ละคนอยู่ด้วยกิเลสกามนั่นเอง ถึงจะมีปัญญารู้ปัญญาเห็นธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าได้นั่นเอง อุปมาข้อที่สามนี้เป็นอัศจรรย์ยิ่งนักไม่เคยได้ฟังมาในกาลก่อน ปรากฏแก่อาตมาภาพดูก่อนราชกุมารอุปมาสามข้อนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ไม่เคยได้ฟังมาแต่กาลก่อนมาปรากฏแก่อาตมาภาพแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนัยยะให้เห็นว่าการสนทนาธรรมการปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้าน ขณะที่เรายังอยู่ท่ามกลางกามเนี่ย ก็ทำได้ใน ระดับหนึ่งเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะ เป็นเหตุให้เกิดปัญญารู้เห็นอันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยจะต้องมาทำความเพียรเพื่อให้ยินดีใน เนกขัมมสุขคือสุขในการออกจากกามนั่นเอง ไม่ยินดีในกามสุขคือสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่มันแปรปรวน ทำให้เกิดความทุกข์เมื่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นมันแปรปรวนไปก็คือทรัพย์สินเงินทอง บุตรหลานญาติบริวารเนี่ยเมื่อเรายอมรับความจริงได้เนี่ยก็ให้มาเริ่มต้นตั้งทำความเพียร เมื่อเราสามารถทำความสงบภายในละ จากการหลีกออกจากกามเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติ ลดละกามต่างๆมากินหนเดียว มากินภาชนะเดียวเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีเดียวนอนผู้เดียวเนี่ย ก็จะทำให้เรา ละกาม ในทางโลกก็คือรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสลงได้นั่นเอง เมื่อเราผ่านขั้นตอนตรงนี้แล้วเนี่ย ถึงเราจะไปอยู่เกินกล ด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกานะ พระราชาหรือมหาอามาตย์ของพระราชาเดรัจฉีหรือสาวกแห่งเดรัจฉีเนี่ย จิตของเราก็จะน้อมไปโอนไปในวิเวกนะตั้งอยู่ในวิเวกยินดีในเนกขัมมะนั่นเอง ก็คือการหลีกออกจากกาม นะให้ได้ก่อน เมื่อผ่านขั้นตอนนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่เกินกล ด้วยประชุมชนเนี่ย จิตเราก็ตั้งมั่นแหละ ไม่ไปเกี่ยวข้องด้วยกามคุณห้าแล้วนั่นเอง